อีกรูปนะครับหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
ไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลา ผ่าน จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
โอเคพร้อมหนึ่งสองอีกรูปนะครับหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยครับ หนึ่งสองโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
แทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน
สองโอเค โอเคครับ สองโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ หนึ่งสองโอเคเรียบร้อยครับ สองอีกรูปนะครับหนึ่งสองโอเคเรียบร้อยครับ
สัญญาไม่ยอมให้เปลี่ยนไปจากวัน When our love is grown, when all our apprehensions fade, and we can say forever when we share our dreams, everything we own, we'll build a life together when we make a home. Safe and warm, safe and sure, the storm, happy together, make a home together, love will last forever. Now our love is young, facing the unknown. But we'll find joy together when we make a home.
When our hearts are one, though our minds are two, when we can cherish.
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่บ่าวสาวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมศิลเศรษฐ์มหาวิทุวงศ์
ค่ะดิฉันวรรณวดียมาภัย
ในนามตัวแทนของเจ้าภาพนะครับ
น้องชิมที่น่ารักของพวกเรา
และคุณธีรพงศ์อภิไพศาลนะครับ หรือคุณพงษ์เจ้าบ่าวนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการ ต่อต่อไปนะครับ เรามาทำความ รู้จักกับคู่บ่าวสาวของเราให้มากขึ้นกว่านี้สักนิดดีไหมครับ
ดีค่ะ
ก็ผมก็จะขอเชิญทุกท่านนะครับได้ชม Presentation เรื่องราวความเป็นมาของความรักของทั้งสองนะครับว่า มีจุดเริ่มต้นยังไงมีที่มายังไงนะครับซึ่งทราบมาว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยทั้งสองก็ได้ใช้เวลาร่วมกัน มาสักระยะเวลาหนึ่งนะฮะเพื่อเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกัน
ค่ะ เป็นคู่ที่น่ารักมากนะคะเพื่อนๆก็
ครับ
เห็นกันอยู่ตลอดเวลามีความน่ารัก
ใช่ครับพวกเราก็ได้
สม่ำเสมอกัน
รู้จักกับทั้งคู่เป็นเวลาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็เห็นว่า มาถึงวันนี้เนี่ยนะครับความรักของทั้งคู่ก็ผลิบานเต็มที่นะครับจึง มีโอกาสให้ทุกท่านได้มาร่วมแสดงความยินดีกับเขาทั้งสองนะครับในงานมงคลสมรสนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเชิญทุกท่านชม Presentation
ล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลยไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเธอว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาว ก็เหมือนกัน เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจให้ไกลกันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน แสงที่มีวงแหวนนับร้อย ถึงดาวเคราะห์น้อยดาวเลื่อนลอยคว้างคว้าง ดาวทุกดวงนั้นย่อมจะแตกต่างด้วยเส้นทางหมุนของตัวเอง หัวใจใกล้กันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เมื่อเธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เมื่อเธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามไปทั่วฟ้า
บางเวลาที่ฉันขาด เธอจะเติมให้กัน บางเวลาที่หนาวสั่น เธอจะเป็นอุ่นไอ บางเวลาที่แพ้มา ก็ยังมีเธอเข้าใจ บางเวลาเลวร้ายฉันยังมีเธอ บางเวลาฉันทำผิด เธอยังยอมอภัย บางเวลาฉันร้องไห้ เธอยังให้ไหลอีก ไม่ใช่คนที่โชคดี ที่เกิดมามีทุกสิ่ง แต่ฉันโชคดีจริงๆที่มีเธอ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม เธอยังเหมือนเคยยังแสนดี อยากบอกว่าซึ้งใจ ต่อจากวันนี้ คนนี้ จะทุ่มเททั้งใจ ตอบแทนรักที่ยิ่งใหญ่ ตอบแทนด้วยความหวังดี ตอบแทนเวลาที่ให้ฉัน ด้วยทุกเวลาของฉัน ฉันให้เธอ จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนถ้ามีฉันให้เธอหลับฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลายถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเผื่อว่าหนาวก็บอกกันถ้าผมจะหนาแค่อยากจะแพ้ไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน